ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เสน่ห์มาแล้ว พาพี่พาน้องมาเลาะริมรั้วพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งสมุนไพรอีกตัวหนึงพี่น้องอยู่นี่ สมุนไพรตัวนี้มันหยังตาเสน่ห์ เป็นทางสมุนไพรเป็นทางผัก เป็นทางอาหารให้คนกินพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันเป็นหยังมันแม่นหยังพี่น้อง หลายคนอาจสิบ่รู้ว่าเป็นผักเป็นอาหารได้เนาะครับเนาะ ผมนี่คือดอกขจรพี่น้อง หรือว่าดอก สลิด ภาคอีสานเอิ้นดอกจิกประสันละพี่น้องเลย มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามันมีสรรพคุณหยังนะพี่น้อง เป็นทั้งอาหารได้ดีพี่น้องเพิ่นเอาไปทอดใส่ไข่ เอาไปเฮ็ดอาหารเป็นผัก ลวกจิ้มน้ำพริก น้ำกับแจ่วได้พี่น้องนี่ดอกมันพี่น้องนี่มันเกิดริมรั้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง หลายคนอาจสิบ่รู้นะครับเนาะว่าเพิ่นมี สรรพคุณหยังแน่เป็นอาหารหยัง เป็นอาหารแนวใด สรรพคุณเพิ่นคือลดไข้ได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อดอกขจรนี่คือดอกจิกคือดอกสลิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย บำรุงสตรีได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ บำรุงสตรีได้อย่างดีบำรุงหัวใจได้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนต้นส่วนดอกของเพิ่นนี่แหละพี่น้อง เอาไปเฮ็ดยาบำรุงหัวใจได้ดีพี่น้อง ส่วน ใบส่วนรากส่วนอันนี้เพิ่นเอามาต้ม แก้อ่อนเพลียได้ดีพี่น้อง ดอกสลิดนี่ แก้อ่อนเพลียเพลียแรงได้ดีอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ รากของเพิ่นถอนพิษไข้ได้ดีพี่น้อง ดอกสลิดหรือดอกขจร หลายคนอาจสิบ่รู้เนาะแต่มันเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างดีเลยพี่น้องเด้อนี่ เพิ่นปลูกไว้ขาย ส่งตลาดส่งห้าง ตามร้านค้าร้านขายเพิ่นส่งไปขายพี่น้องแพงอยู่ด้วยครับเอ้ยโลนึงฮะ ส่วนรากส่วนลำต้นส่วนใบของเพิ่นนี่บำรุงกำลังเพศชายได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ ท่านชายใดอ่อนเปลี้ยเพลียแรง เอามาต้มอยู่ต้มกินลองเบิ่งพี่น้องกำลังท่านสิกลับคืนมา บำรุงน้ำบำรุงฮอร์โมนเพศชายได้ดีพี่น้อง หาอยู่หากินลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เป็นอาหารได้อย่างดีพี่น้อง หลังจากเป็นสมุนไพรแล้วแถมยังเป็นเห็ดของหวานได้ดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ ใบของเพิ่นดอกของเพิ่นนี่ เอาไปเฮ็ดของหวานได้ดีพี่น้อง เป็นทั้งอาหารเป็นทั้งผักเป็นทั้งสมุนไพร แถมยังเป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างดีพี่น้องเลย หลายคนที่ยังบ่รู้ยังบ่เข้าใจก็เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ว่าดอกขจรเป็นอะไร นี่ครับนี่อมเหลืองๆนี่แหละพี่น้อง เพื่อสิขายโลนึงก็สิหลายบาทเติบเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องนี่ ดอกของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ที่แน่ๆสำคัญอย่าลืมอย่าพลาดท่านชาย เบิ่งแล้วควรศึกษาเบิ่งดีๆว่า ผักกระจรหรือดอกกระจรนี่ คันสีบำรุงร่างกายท่านชายได้อย่างดีพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็ขอจบเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับผมฟ้าก็มาพอดีพี่น้องย่าน <laughs> บ๊ายบายขอบคุณครับ